สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ น้องปอมเอามาใส่กองเดียวกันตรงนี้ เอาดึงจากมุมนั้นมาใส่มุมนี้ลูก มันเป็น เอาดึงจากมุมนั้นมา เรามากองอยู่นี่แหละโซนตรงกลางนี่นะ ตอนนี้วันนี้ป้าก็ ตั้งใจที่จะล้างกำแพงนะคะ เพราะว่ามันมีฝุ่นมีดินมีอะไรเกาะกระเด็นใส่เวลาหน้าฝนนะคะ แต่ว่าก็ไม่ง่ายเนาะกว่าที่เราจะได้ล้าง เราก็ต้องได้ทำความสะอาดออกก่อนนะคะ ก็คือเอาใบไม้ใบหญ้าเอาหญ้าออกจาก ตรงข้างกำแพงนี้แหละนะคะก่อน ก็คงจะต้อง ได้ทำความสะอาดของพื้นก่อนที่จะได้ทำความสะอาดกำแพงนั่นเองนะคะ นี่นะคะทุกท่าน กว่าที่จะล้างกำแพงได้เราจะต้องทำความสะอาดเอาหญ้าเอาใบไม้ออกแบบนี้ คุณลุงก็ อดที่จะมาช่วยเราทำไม่ได้นะคะอดที่จะมาช่วยป้าทำไม่ได้ เพราะว่าไม่มีใครช่วยป้านะคะ ตอนนี้ ก็ แต่ว่าคุณลุงก็เจ็บแขนอยู่นะคะ ไปฉีดวัคซีนมาป้าไม่อยากให้คุณลุงทำนะคะ แต่คุณลุงก็ ออกมาทำไมก็ไม่รู้ บอกว่าให้พักผ่อนอยู่ที่บ้าน เมื่อออกมาแล้วก็ได้ทำนู่นทำนี่นะคะ เดี๋ยวป้าจะต้องไปแซะหญ้าออกอีกก่อนที่จะกวาดใบไม้ได้นะคะ คุณลุงก็ มันจะต้องเอาออกจากตรงนั้น เดี๋ยวจะแซะกอหญ้าอยู่ค่ะ คุณลุง แซะออกให้มันสะอาดเหมือนทางนี้แหละ นี่นะคะหญ้าของเพื่อนบ้านก็จะรกมากเลย อยู่ใกล้ๆสวนเราอยู่ข้างสวนเรานะคะ เนี่ยถ้าเราไม่กำจัดหญ้าของเราเองออกก่อน ถ้าหน้าบ้านดีหน่อยที่เขาเอารถมาขุด กอหญ้าเพกขุด หญ้าอะไรต่ออะไรออกแล้วมันคงจะเข้ามาตรงหน้าบ้านไม่ได้ แต่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ไม่พ้นหน้าบ้านของเรานะ เป็นทุ่งนานะคะ เป็นทุ่งนาแล้วก็เป็นป่าเพก ป่าเพกนะคะ กอเพก มันก็ยังมีอยู่ ก็จึงประมาทไม่ได้ เราก็เลย ทำความสะอาดบริเวณรอบๆบ้านของเรานะคะ รอบๆบ้านของเราเองเอาไว้ ไปดูตามไปดู โอ้โห นี่ก็คือรถไถก็กำลังจะเกี่ยวเอา ดินนะคะ ที่อยู่แถวข้างๆ เข้าไปนะคะ นี่เอ้ย ตอนนี้ก็แซะ ตามข้างนะคะ แซะแถวข้างรั้วนะคะ โอ้แล้วจะยังไงเนี่ย มันจะเอาออกได้ยังไงเนาะข้างกำแพง ถ้าจะขุด ก็เรื่องใหญ่อีกอยู่เด้ ถ้ารถทำไม่ได้เนาะ อุ๊บ <laughs> อ๋อ รถก็จะมีวิธีถ้า เขาเรียกว่าอะไร ที่ตักที่อยู่ด้านหน้ามันอาจจะใหญ่ไป เข้าตรงซอกข้างกำแพงไม่ได้ เขาคงจะ เขาเรียกว่าอะไรผานไถเหรอ ใช้ผาน แสะตรงข้างทางไหม <laughs> ขอให้ ท่านผู้ช่วยนะคะ พ่อผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน มาท่านมีรถไถ ในการ ไถนานี่แหละนะคะ ก็เลยขอให้มาช่วย ความจริงท่านกำลังจะไปภาระธุระของท่านนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เราเดือดร้อนนะคะ เราเดือดร้อนท่านก็ต้องช่วยลูกบ้านก่อนนะคะ ท่านกำลังจะไปสีข้าวโรงสีของหมู่บ้านนะคะ โรงสีของหมู่บ้านซึ่งเป็นของกลาง ซึ่งท่านรับผิดชอบดูแลอยู่นะคะ แต่ทีนี้ รถคันอื่นก็ไม่ว่างนะคะ ทุกท่าน รถใครๆก็ไม่ว่างก็ต้องขอความช่วยเหลือจากพ่อผู้ช่วยนี่แหละนะคะ มาช่วย เพราะว่าลูกบ้านเดือดร้อน ป้าเปียกเดือดร้อนนะคะ ทำเองไม่ไหว เหตุผลของเราก็คือ หนึ่งละงานเยอะจะต้องไปทำงาน สอง สีเราที่มันเหลือมันจะเน่านะคะ ถ้าเอาไว้นาน เพราะว่าเป็นสีผสมนะคะ ที่เขาผสมมาแล้วจากทางร้านนะคะ เป็นสีน้ำผสม เสียดายมากเลยนะคะ ถ้ามันเน่าเพราะว่ามันเหลือเยอะอะค่ะ แล้วก็ป้าก็ซื้อมาทาบ้าน คิดว่าครั้งนี้จะ ทาให้ มันอยู่ได้ทนทานแล้วก็เลือกสี อย่างดีเลยนะคะ ถ้าเน่าเสียเราก็เสียดายมากเลยค่ะ อีกอย่างตอนนี้เราเริ่มเร่งเคลียร์หญ้านี่แหละนะคะ เร่งเคลียร์หญ้าออกจากสวนเนื่องจากว่า ถ้าหากไฟป่ามานะคะทุกท่าน ถ้าไฟป่ามาก็คงจะเดือดร้อนเสียหายแน่ๆนะคะ คลิปนี้ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูตรงนั้นอีกหน่อยตอนที่รถไถเข้าไปนะคะ ขอเดินผ่านหน่อยนะคะ อุ๊ย จะถอยอีกไหมเนี่ย <laughs> โอเค นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอเดินผ่านก่อน ถ้าเขาไม่สามารถเอาตรงข้างลงได้ก็คงจะไม่พ้นจอบคุณลุงอีกอยู่ดี ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆ ก็ฝากไว้เพื่อให้เล่าบอกเล่าเรื่องราวไว้เพียงเท่านี้นะคะ